สวัสดีครับพบกับช่อง DB TOYS MODEL อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มารีวิวงานกล่องกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะมาเป็น คู่เลยนะจริงๆต้องซื้อแยกนะครับผมต้องหาให้ครบนะครับ ชื่อว่า Dragon Ball Super Super Saiyan 2 Trunks Final Hope Slash นะครับผม ก็เรียกสั้นๆว่าทั้งดาบโตนะครับ ก็จะมา เป็นคู่แต่ว่าต้องซื้อแยกเป็น2กล่องนะครับกล่องนึงก็จะเป็นตัวทั้งถือดาบนะครับผมอีกกล่องนึงก็เป็น ตัวดาบนะครับซึ่งแบบใหญ่มากตามภาพเลย อันนี้ด้านหน้ากล่องนะครับผม ด้านข้างนะครับก็จะอธิบายว่าตัวดาบเป็นนี้นะ ดาบเอามาใส่ตรงนี้นะประมาณนั้นนะครับผม ด้านหลังครับ อีกด้านครับผม ด้านบนนะครับงานนี้ก็เก่าแล้วนะครับผมก็ได้มาค่อนข้างนานแล้วนะวันนี้ก็เอามาแกะรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมโอเคหลังจากแกะออกมานะครับทั้งสองกล่องนะก็ประมาณนี้เนาะส่วนกล่องทั้งก็จะมาเป็น น่าจะ2ชิ้นแหละจริงๆผมแกะตั้งไว้ตั้งนานแล้วแต่ว่ามันอยู่ในกล่องนะ ส่วนหัวกับส่วนลำตัวนะครับ แล้วก็จะมีดาบติดมากับมือนะ จะเป็นด้ามดาบนะครับผมเอาไว้เสียบกับดาบโตนะดาบใหญ่ อีกกล่องนึงก็จะเป็นดาบ เปรียบเทียบครับตัว ทั้งเลยนะครับผม ใหญ่มาก จะออกเป็น PVC สีขุ่นๆนะครับผม สามารถมองเห็นด้านในได้เนาะ ให้อารมณ์แบบว่าเป็นดาบเรืองแสงอะไรประมาณนั้นนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีรูสำหรับเสียบเข้ากับด้ามนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเสาค้ำนะครับผมเอาไว้ ค้ำดาบนะเพราะว่าดาบมันใหญ่ถ้าไม่วางเสาค้ำเนี่ย หน้าทิ่มนะครับผมเพราะมันหนักค่อนข้างหนักจริงๆมันไม่หนักหรอกแต่หมายถึงว่าหนักสำหรับตัวทั้งเองมันจะน่าจะทิ่มนะ ก็มีอะไรมากครับก็เสียบไปเลย เสียบเข้ากับ ด้ามอะไรนะครับผมลองวางดูนะ มันวางไม่ได้นะ เพราะว่าโดยที่แบบโมเมนต์มันแบบว่า เอียงไปข้างหน้าด้วยบวกกับดาบมันขนาดค่อนข้างใหญ่นะ มันจะล้ม ก็เลยต้องเอาที่ค้ำเนี่ยมาค้ำนะครับผม ประมาณนี้เนาะ ก็เป็นทั้งร่างซุปเปอร์ไซยาน2นะตามที่บนกล่องมันเขียนนะ ตอนที่สู้กับซามัสนะครับผม ซามัสโรเซนะครับ ก็ใช้ดาบอันนี้เนาะ รวบรวมพลังเอาไว้ที่ดาบนะครับประมาณนี้ คือดาบแบบโอ้โหใหญ่มาก ก็ยูนิฟอร์มของทั้งก็จะเป็น ทั้งจากภาคซุปเปอร์นะที่จะมาจากอนาคตนะครับผม ยูนิฟอร์มเขาจะ เดี๋ยวผมถอดดาบออกก่อน ยูนิฟอร์มเขาจะประมาณนี้นะครับ ฟิวเจอร์ทั้งภาคซุปเปอร์นะครับผม จะมีโลโก้แคปซูลคอปนะครับ เอกลักษณ์คือก็เป็นเสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวแล้วก็มีแคปซูลคอป แล้วก็จะมี ผ้าพันคอตรงนี้นะสีแดง มันจะมีดาบนะครับปลอกดาบไว้ด้านหลัง ตามตัวจะมีรอย damage นะครับผมรอยขาด การลงสี ไม่ได้มีการลงสีอะไรหวือหวานะไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ย จะเป็นสีโทนเดียวกันเลยทั้งตัวนะครับผม แต่ว่างานตัวนี้ค่อนข้างหายากนะไม่ค่อยเห็นนะครับผม สีผมก็เป็นโทนเดียวเลยนะครับ นี่จะเป็นด้ามดาบนะครับผม เอาไว้ต่อครับ ถ้าตัวเปล่าๆมันยินได้ เห็นไหม อันนี้ดาบ ใหญ่โตมโหฬารมากนะครับ แล้วก็วาง ขา มาวัดส่วนสูงนะครับผม ถ้าวัดจากพื้น เอาแบบปลายผมนะ ถ้าวัดแค่ปลายผมมันจะอยู่ประมาณที่20 เซนนะครับผม แค่ตัวทั้งนะแต่ถ้าวัด รวมความสูงถึงปลายดาบ อยู่ที่ประมาณ35 เซนนะครับคือแบบ โคตรสูง ถ้าจะไปโชว์อะไรก็ต้องหาชั้นที่มันสูงๆหน่อยนะครับประมาณ35 เซนแต่ก็ในปกติในวางได้แหละเพราะว่าชั้นทั่วไปมันน่าจะสูงกว่านี้นะ ประมาณนี้นะครับผม โอเค ขอเนี่ยฝากร้านหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ ลงขายโมเดลใน Shopee นะครับผมถ้าใครสนใจก็เข้าไปเลือกชมกันดูได้นะครับชื่อร้าน DB TOYS MODEL นะครับผมมีทั้งมือ1มือ2นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจกดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ